ภัยคุกคามนะครับจากโลกภายนอกนะครับผมตอนนี้นะครับภัยคุกคามนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านต่างๆนี่กำลังมากระทบกับชีวิตในการใช้ชีวิตปัจจุบันของของคนไทยเฮาก็ว่าได้เลยนะครับของทุกๆคนเลยนะครับ ที่เป็นข่าวเป็นข่าวตอนนี้ก็คือเรื่องของโทรศัพท์เนาะโทรศัพท์สองยี่ห้อนะครับที่มาจาก ที่มาจากประเทศจีนนะครับอันนี้สองยี่ห้อกำลังเป็นข่าวเป็นข่าวกันเลยนะครับติดตั้งแอปแอปเงินกู้นะครับนอกระบบนะครับผมนี่แหละครับผมสำคัญนะครับ การตอนนี้เรื่องของมิจฉาชีพนะครับเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ แล้วก็เรื่องของ การค้ามนุษย์นะครับการค้ามนุษย์นี่บ่ว่าบุตรกรนี่สิเป็นการเอาเด็กน้อยเนาะหารถตู้ไม่อย่างจังซี่เนาะสมัยผมเด็กสมัยตั้งแต่เคนตาเด็กน้อยนี่เขาสิบอกว่าเฮ้ยรถตู้จับคนนะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับไม่ใช่แค่เด็กนะครับ เอาแม้กระทั่งวัยหนุ่มสาวนะครับคนแก่เอาหมดนะครับผมหลอกไปเฮ็ดงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับให้ไปคีย์ข้อมูลให้ไปสแกนหน้านะครับอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับสำหรับ เอ่อ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับให้เตือนคนในครอบครัวของเฮานะครับญาติพี่น้องของเราอย่าไปหลงเชื่อคนง่ายๆนะครับยุคนี้ยุคสมัยนี้ให้ไว้วางใจเฉพาะตัวเองนะครับ อย่าไปหลงเชื่อนะครับผมไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของความโลภนะครับความโลภที่บอกว่าเพื่อเอ่อ คนอื่นเขาสิมาชักชวนว่าไปเฮ็ดแบบนั้นได้เงินหลายไปเฮ็ดแบบนี้ได้เงินหลายนะครับผมอันนี้ก็มาย้ำเตือนกับ เอฟ ซี เป็นห่วงนะครับเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าภัยคุกคามทางด้านเทคโนโลยีก็เยอะนะครับ ทางด้านเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ ก็หลายนะครับผมอันนี้ฮะไผตกอยู่ใน สภาพนั้นแล้วก็สิแก้ไขได้ยากนะครับดังนั้นนะครับการที่เฮาสิ มีภูมิคุ้มกันในการที่สิรับปัญหาภายนอกให้ได้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี่คือผมเน้นนะครับคือเคนตาเน้นย้ำ ที่ออกหลายๆคลิปก็เพื่อที่เอามาเน้นย้ำให้กับ เอฟ ซี ได้รับทราบกันนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับก่อนที่มันสิเกิดเหตุหนึ่งนะครับก็คือตอนนี้ที่มันเป็นข่าวเป็นข่าวอยู่ก็คือเรื่องของ สองยี่ห้อโทรศัพท์จากจีนนะครับผม ที่มันติดตั้งแอป เงินกู้นอกระบบนี่นะครับผมต้องไปโหลดออกนะครับต้องไปเอาออกเว็บเอ่อแอปเนี่ยต้องไปเอาออกเด้อแอปเงินกู้นอกระบบนะนะครับผม ต้องไปลบออก เพราะว่ามันสำคัญมากนะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เฮ็ดธุรกรรมทางการเงินนะครับผมเฮ็ด ทำสิ่งต่างๆเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็นอะไรข้อมูลส่วนตัวของเฮามันอยู่ในหันหมดนะครับผม นี่แหละเพราะว่า มันสิเอาข้อมูลของเฮาอ่ะ ไปไปใส่ในทางที่ผิดนะครับต้องบอกว่าจังซั่นนะครับผมสำหรับใครที่ติดตั้งแอปเงินกู้ที่มันมากับเครื่องเลยสองยี่ห้อที่กำลังเป็นข่าวนะครับให้ระวังให้ดีนะครับหรือนะครับผม การที่มีคนบุคคลนะครับมาชักชวนต่างๆ ต้องระวังนะครับ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที่บอกว่าเสนอผลประโยชน์เนาะต้องบอกว่าแล้วก็เฮ็ดให้เฮาเกิดความโลภนะครับสิ่งนี้สำคัญนะครับผมทุกๆคนอย่าหลงเชื่อเพราะว่าต้องต้องเน้นย้ำว่าไม่มีอะไรได้มาแบบง่ายๆนะครับ ถ้ามันดีจริงเขาบ่มาบอกเฮานะครับผมถ้ามันรวยได้จริงๆเขาไม่มาบอกเรานะครับคือเขาก็เฮ็ดเอาของเขาไปแล้วตัวคนที่บอกเรานะนะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในสมัยปัจจุบันนี้เด้อ เอฟ ซี นะครับผมทุกทุกท่านเลยนะครับต้องมาย้ำเตือนกัน เพื่อบ่ให้หลงเชื่อนะครับบุคคลภายนอกทั้งหลายนะครับแม้กระทั่งบุคคล ให้ให้ให้เชื่อเจ้าของไว้นะครับสิ่งที่ดีที่สุดคือให้เชื่อตัวเองนะครับผมถูกผิดก็อยู่ที่เจ้าของนะครับ ดังนั้นใครที่จะมาชักชวนไปทำงานต่างประเทศ หรือ ไปทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันได้เงินเยอะๆนะครับที่เงินเดือนหลายๆหมื่นมันมันไม่มีจริงนะครับถ้าถ้ามันมีจริงเนี่ย เขาคงไม่มาชักชวนเรา ต้องคิดแบบนั้นเลยนะครับอันดับแรก สิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เสียให้เฮาสามารถเอาตัวรอดในสภาวะในปัจจุบันนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ย้ำเตือนกัน สิเห็นว่าภัยคุกคามทุกมื้อนี้นะครับ พาพาไปตกอยู่ในอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะมันสิ ยากที่จะลุกขึ้นมายืนอยู่ได้ นะครับผมเพราะว่าเขาสิหลอกไป อ่าค่าแรงงานเนาะอยู่ต่างประเทศอยู่ปล่อยปอกปล่อยเปไปตามข่าวนะครับทุกวันนี้จะเห็นข่าวนี้เยอะมากๆนี่แหละผลกระทบที่ผมเว้า สองสาม คลิปที่แล้วมากก็เนื่องจากว่า มันมีปัจจัยภายนอกดังนั้นการที่เฮาสิ สามารถดำรงชีพอยู่ได้น่ะในทุกมื้อนี้ ต้องใช้ชีวิตให้มันส่วนตัวที่สุดนะครับ ต้องต้องมีความ ต้องมีการใช้ชีวิตแบบส่วนตัวที่สุดเพราะว่าข้อมูลทุกมื้อนี้มันสามารถข้อมูล ข้อมูลส่วนตัวมันสามารถเอาไป เอาไปเฮ็ด ในทางที่บ่ดีได้นะครับคนที่มันบ่หวังดีไม่ว่าจะเป็นพวกจีนเทานี่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารคือผมว่านี่อาหารที่มาจากจีนนี่ อันใดที่แบบพืชผักนี่บ่รู้ว่ามันฉีดหยังนะครับผม ไม่รู้ว่ามันฉีดยาฆ่าแมลงอะไรบ้างให้เรากิน มันขอให้มันขายได้นะมันส่งมาประเทศไทยนี่พืชผักผลไม้นี่ขอให้มันขายได้มันนะ ขายได้ขายดีงามนี่โอ้คนนี่มักสิซื้อแต่ว่าบ่รู้ว่ามัน ฉีดยาฆ่าแมลงหรือว่าใช้สารอะไรในการปลูกแหล่งกำเนิด ตัวนี้สิเป็นตัวที่ เฮ็ดให้ทำให้คุณภาพชีวิตหรือว่าร่างกายของเรานี่มันมันเกิดโรคนะครับเกิดโรคภัยไข้เจ็บได้ง่าย นี่เด้ ดังนั้นนะครับผมการ ข้อแรกเลยที่เฮา ที่เฮาควรควรเฮ็ดนะครับคือสร้างแหล่งอาหารเป็นของเจ้าของคือผมว่านี่ล่ะ การทำโคกหนองนาการทำเกษตรผสมผสานและการทำเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ เอ่อสิเป็นโตนะครับตัวที่แก้ปัญหาต้นเหตุ ตัวนี้สิเป็นการแก้ปัญหาต้นเหตุเลยนะครับของเรื่องต่างๆเลย ถ้าเรามีการอยู่การกินเนาะต้องบอกว่าถ้าเรามีการอยู่การกินที่ดี เราก็ไม่ต้องดิ้นรนเยอะนะครับผม การที่ไม่การที่ไม่ที่บอกว่าไม่ได้ดิ้นรนเยอะนี่ ก็เพราะว่าเรามีอยู่มีกินนะครับดังนั้นการที่เฮาสิคิดต่อในการสร้างความมั่นคงสร้างความเจริญสร้างความ สำเร็จให้กับเจ้าของนี่ มันก็สิสามารถคิดแนวทางได้ โดยที่เรา ไม่ได้ไปเสี่ยงกับภัยคุกคามภายนอกมากนักนะครับก็อาจสิมีแต่ว่าเฮาก็สามารถที่สิ เขาเอิ้นหยังสามารถที่จะคิดได้คิดเป็นเนาะ ว่า สถานการณ์ไหนสถานการณ์จริงนะครับผม ปัญหา ที่จะเกิดขึ้นตามมามันคืออะไรนี่แหละข้อสำคัญนะครับการเฮ็ดโคกหนองนานี่ อยากให้เฮ็ดนะครับผมต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยเคนตาสนับสนุนให้เฮ็ด นะครับ ไม่ได้สร้างเพื่อรายได้สร้างเพื่อเป็นแหล่งอาหารขั้นตอนแรกนะครับข้อแรกเลยข้อสำคัญแก่นแท้คือสร้างเพื่อ เพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับครอบครัวและตัวเรา นี่แหละคือปัญหาทุกมือนี้นะครับเพราะว่าปัญหามันหลายด้านอีหลีนะครับตอนนี้ปัญหามันเกิดหลายด้านมากจากปัญหาภายนอก ดังนั้นการใช้ชีวิตแบบส่วนตัวนี่จะดีที่สุดในสมัยนี้นะครับ มีพื้นที่เป็นของเจ้าของ ปลูกผักเลี้ยงสัตว์นะครับปลูกหลายๆชนิดคือเคนตาเว้า ปลูกผักเลี้ยงสัตว์เพื่อเป็นการบริโภคภายในครอบครัวของเฮาภายในตัวของเฮาเองนะครับในการกินสามมื้อนะครับ มันเป็นสิ่งที่เฮาต้อง ต้องเฮ็ดอยู่แล้วเนาะต้องกินเพราะว่าเฮากินทุกมื้อดังนั้นเราต้องทำนะครับทำเพื่อเป็นแหล่งอาหารนี่ ข้อนี้มันก็สิหลุดพ้นจาก การที่เฮา ไปบริโภคผักที่มันมีสารพิษจากประเทศจีนอันนี้ต้องเน้นย้ำนะครับสิ่งใดที่มันมาจากจีนนะทุกมื้อนี่สิเห็นว่ามันเป็นภัยคุกคาม มันเป็นอันตราย บ่ว่าสิเป็นของเล่นก็คือกันของเล่นเด็กน้อยที่เด็กน้อยมักซื้อนะครับซื้อให้ลูกให้หลานนี่ ลูกลูกลูกหลานไอ้เด็กน้อยนี่เขาสิบ่รู้แม่นบ่เขาก็เอามาอมมาหยังนี่มันสิมีสารอยู่ในหั้นในตัวของพลาสติกในตัวของเยลลี่จังซี้คือกันนะครับผมที่ผลิตมาจากจีนนี่ เป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆนะครับ คนไทยชอบซื้อเพราะว่าราคาถูก มองราคาเป็นหลักโพด นะครับ มองราคาเป็นหลักโดยไม่เล็งเห็นความสำคัญเรื่องของอันตรายที่จะตามมา มันหลีกเลี่ยงได้เด้ครับผม เพราะว่าหลีกเลี่ยง เพราะว่าบางคนห้ามไผคิดว่ามันเป็นอันตรายนี่เฮาก็ หลีกเลี่ยงนะครับ มันมันบ่สามารถที่สิไป ที่สิไปเขาเอิ้นหยังหยุดได้ เพราะว่าทุกมื้อนี่การค้าการขายมันเสรีโพดเนาะ มัน worldwide เขาเอิ้นว่ามันมันมัน worldwide นี่หมายถึงว่ามันทั่วถึงกันมากนะครับ มันบ่สามารถสิไปบล็อกได้แล้วทุกมื้อนี้ สิ่งที่สิบล็อกได้ก็คือบล็อกตัวเจ้าของเอง บล็อกบล็อกโดยที่คือคือเคนตาวานี่ล่ะ บล็อกเรื่องอาหารการกินนี่คือว่า เราต้อง หันมาปลูกเอง สร้างแหล่งอาหารเองรู้ที่ไปที่มาของแหล่งกำเนิดของอาหาร ว่า ปลูกด้วยวิธีใด บ่ได้ฉีดสารเร่งเนื้อแดงใส่พวกเนื้อสัตว์นะเพราะว่าเฮาเลี้ยงเองเฮารู้ว่าเฮาให้ไก่กินหยังให้ปลากินหยัง ให้เป็ดกินหยังนะครับ ตัวนี้คือตัวสำคัญเลยที่เฮาสิ เป็นก้าวแรกในการที่สิใช้ชีวิตส่วนตัวของเรา เพื่อให้เราสามารถอยู่รอด ปลอดภัยจากปัญหาต่างๆที่เป็นภัยคุกคามณปัจจุบันนี้นี่ได้อันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากจริงๆเลยตอนนี้เล็งเห็นเลยว่าการใช้ชีวิตแบบส่วนตัวนี้สำคัญมากทุกวันนี้นะครับ เพราะว่าภัยคุกคามจากหลายหลายๆอย่างมันเข้ามาถึงตัวเราแล้ว ต่อให้นั่งอยู่บ้านนะครับภัยคุกคามก็มาจากทางโทรศัพท์นี่เห็นบ่ มาจาก call center นะครับหาไผโทรมาเบอร์แปลกๆนี่ เป็นไปได้นี่ ต้องไม่รับนะครับเป็นไปได้นี่เบอร์แปลกๆนี่ย้านนะครับผมเพราะว่า ขนาดว่ารับไปบางเทื่อน่ะ ก็ยังสามารถดูดเงินเฮาได้เนาะจาก call center แค่รับโทรศัพท์นะครับ ไม่ได้กดลิงก์เหมือนสมัยก่อนนี่ก็มันก็สามารถเอาข้อมูลแล้วก็ดูดเงินเฮาไปได้ เงินที่ฝากธนาคารทุกวันนี้นะมัน มันมันบ่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ พอเงินหายไปแล้วก็ธนาคารก็ซอยเฮาบ่ได้ นะครับผมอันนี้ทั้งๆที่เงินเนี่ยเก็บมาตลอดชีวิตนะ บางคนนี้เกษียณแล้วมีเงินเป็นล้านเนาะหลายล้านก็มีเป็นแสนก็มีเก็บ มาประหยัดมาตั้งแต่เป็นหนุ่มเป็นสาวจนมาฮอดเฒ่าเกษียณบาดสิมาจบผันมาจบด้วยการที่เขาอยู่ดีๆเขาดูดเงินไปเลยนะครับผมออกจากบัญชีเราไปเลยโดยที่ธนาคารเนี่ย เขาบ่ได้ให้ความรับผิดชอบหยังเฮาเลยเด้สังเกตเบิ่งโลดครับผมคนคนที่สิได้คืนนี่น้อยอีหลีอยู่ นี่แหละครับคือปัญหา ปัญหาที่ ที่ใครๆก็ไม่สามารถแก้ไขให้ตัวเราเองได้ณปัจจุบันนี้ดังนั้นปัญหาที่ดังนั้นการที่เราจะแก้ปัญหาได้คือเราต้องแก้ปัญหาให้กับตัวเอง เราไม่สามารถที่จะพึ่งพาใครได้นะครับทุกวันนี้เราต้องพึ่งตัวเองตั้งแต่ เรื่องของอาหารการกินเป็นต้นไปยุคสมัยนี้แล้วก็เรื่องของภัยคุกคามทั้งทางด้านเทคโนโลยี ต้องรู้ทันนะครับผม เน้นย้ำว่าเรื่องของ call center นี่สำคัญ เขาสิเอาความโลภหมายถึงสิให้เขาเอาความ เขาเอิ้นหยังก็เอาความโลภมาครอบงำเฮาคือเรื่องของการมีเรื่องของมีนั่นมีนี่มีทองมีเงินมีทองนะครับผม เอามาดึงดูดใจ ถ้าใครที่เกิดความโลภในใจแล้วที่หลงเชื่อไปนะครับหลงเชื่อไปแล้วก็ตกเป็นเหยื่อนะครับดังนั้น คนที่จะสามารถ อยู่รอดในสังคมปัจจุบันได้ต้องมีภูมิคุ้มกันที่เข้มแข็ง คือผมเว้านี่ล่ะ เริ่มตั้งแต่เรื่องของอาหารการกินไปเลย นะครับปลูกเองนะครับผมพืชผักปลูกเอง ไก่เลี้ยงไว้กินเป็ดเลี้ยงไว้กินปลาเลี้ยงไว้กินนะครับแค่นี้นะครับเราก็มีโซนพื้นที่เป็นของตัวเองเป็นความเป็นส่วนตัวของตัวเองแล้วนะครับผักก็บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับใส่ปุ๋ยเคมีอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงมันก็บ่มีพิษบ่มีภัยร้ายแรงถึงขนาดว่าเราไปกินของตลาดนะครับของตลาดหมายถึงว่าพืชผักผลไม้ในตลาดนี่เขาก็ซื้อมาจากประเทศจีนซะส่วนใหญ่นะครับทุกทุกวันนี้ต้องต้องยอมรับตรงๆนะครับเพราะว่าผ่านมาทาง จากจีนมาลาวนี่ก็เส้นเส้นทาง อาร์ สาม เอ นะครับผมแล้วก็เข้ามาทางด่านของเชียงรายนะครับผ่านด่านเชียงรายมาจากเชียงรายแล้วก็มาเข้าสู่ตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองจากตลาดสี่มุมเมืองก็กระจายพืชผักผลไม้ออกต่างจังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับเป็นอย่างนี้นะครับวันวันหนึ่งร้อยกว่าตู้คอนเทนเนอร์ เพราะว่าเจ้านั้นเจ้าเจ้าหน้าที่นี่ในการสุ่มตรวจอีกเคนตาว่ามันตรวจบ่ทั่วถึงหรอกครับผมว่าผักแต่ละชนิดมันมีสารหยังแน่เนาะ มันน่าจะแค่สุ่มตรวจ นะครับสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่เขาก็แค่สุ่มตรวจซื่อๆมันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเราต้องเริ่มนะครับต้องต้องตระหนักอย่าว่าเริ่มต้องตระหนักว่าตอนนี้นะภัยคุกคามทั้งทางด้านอาหารทางด้านของเทคโนโลยีแล้วก็ เรื่องของข้อมูลส่วนตัวนี่ ต้องระวังนะครับผม อย่างอย่างทุกวันนี้ต้องเน้นย้ำกันเลยต้องต้องเน้นต้องย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษนะครับ การที่เรา การที่เราจะอยู่ได้ในสังคมทุกวันนี้เห็นบ่ระบบ เอ ไอ ก็เข้ามา เข้ามาแย่งอาชีพของคนทุกคนเลย ต้องบอกว่าเขามาแย่งอาชีพได้ไผตามบ่ทันนี่ ไผบ่ได้เรียนรู้เรื่องระบบ เอ ไอ ในอนาคตภายในปีสองปีนี้เจ้าสิเป็นบุคคลล้าหลังเด้อครับเด้อ ดังนั้นต้องเรียนรู้ระบบ เอ ไอ ระบบ เอ ไอ นี่มันคือมันเป็นปัญญาประดิษฐ์เนาะ ปัญญาประดิษฐ์หมายถึงมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่เขาป้อนข้อมูลทุกทุกอย่างที่คนสามารถเฮ็ดได้เนี่ยเข้าไปเด้ เข้าไปในคอมพิวเตอร์มันก็สิพอไผอยากรู้หยังก็ ต้องไปเรียนรู้เรื่อง เอ ไอ นะครับผม มันมันก็มีข้อดีอยู่บ่แม่นว่ามันสิบ่มีข้อดีในของ เอ ไอ แต่เราต้องรู้ทันมันได้มันถึงมีข้อดี แต่ถ้าเราไม่รู้รู้ไม่เท่าทันระบบ เอ ไอ นี่ เฮาก็สิเป็น บุคคลที่ที่แบบว่า บ่ทันต่อสถานการณ์นะครับ มันก็สิมาแย่ง แย่งงานต้องบอกว่าจั่งซั้นเลยประเด็นหลักๆคือแย่งงานเลยงานคือเงินเจ้าต้องท่องไว้เลยนะครับเด้องานคือเงินเงินคืองานเด้ ดังนั้นถ้าสมมุติเจ้าบ่มีงานนี่เจ้าก็บ่มีเงิน นะครับผม เจ้าบ่มีเงินเจ้าก็บ่มีงานนะครับผมต้องท่องอย่างนี้เลยนะครับงานคือเงินเงินคืองาน ดังนั้นนะครับผมต้องต้องเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวให้ เตรียมตัวหลายๆทางเลยตอนนี้ มันบ่แม่นแค่ว่าสิมาชี้ให้เห็นว่าต้องทำแค่แหล่งอาหารอย่างเดียวแล้วนะครับ บ่แม่นว่าสิมาเฮ็ดแค่โคกหนองนาแล้วก็ ใช้ชีวิตส่วนตัวไปแบบนี้มัน มันทุกมื้อนี่ข้อมูลมันถึงกันนะครับดังนั้นเราต้อง ทั้งใช้ชีวิตแบบส่วนตัวคือผมเว้านี่มีความเป็นส่วนตัวคือการเฮ็ดแหล่งอาหารไว้เป็นของเจ้าของแล้วก็รู้ทันสถานการณ์ในณปัจจุบันว่าสถานการณ์มันเป็นแบบใด ต่อไปนี่เท่าที่ดูนะครับมันสิมี มันสิมีเอ่อปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่เบิ่งอยู่เบิ่งข่าวมานี่มันจะมีสถานบันเทิงคอมเพล็กซ์แม่นไหมที่เขาสิเฮ็ด มีคาสิโนมีหยังนี่มันสิเป็น เคนตามองว่ามันสิเป็นปัญหาปัญหาให้กับ พวกเราเนาะ ทุกมื้อนี้ปัญหามันก็มีหลายทางนะครับหลายหลายทางมากนะครับ มีคาสิโนมี เรื่องของพนันออนไลน์ นี่ โอ้หลายทางจริงๆปัญหาทุกวันนี้เยอะมากๆดังนั้นเราต้องตั้งรับให้ดีนะครับว่ามองว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ บางคนนี่ก้มหน้าก้มตาแต่ทำมาหากินนะครับบ่ได้มองปัญหาเลยว่าปัญหาตอนนี้มันใกล้ตัวใกล้ตัวหมายถึงหยังใกล้ตัวเจ้าของแน่ใกล้ตัวลูกใกล้ตัวหลานใกล้ตัวพ่อหมอกพ่อแม่เนาะพ่อแม่บางคนก็อายุหลายไม่เท่าไม่ทันเทคโนโลยีจังซี่ก็ เสียเสียหลักไปเลยนะครับถ้าไม่ทันเนี่ยดังนั้นเราต้องเตือนนะครับถ้าสมมุติว่า คนเฒ่าคนแก่บางเทื่อเพิ่นก็ด้วยด้วยความที่เนาะบ่บ่ทันนี่เฮาก็ต้องเตือนนะครับผมเป็นลูกเป็นหลานต้องเตือนว่ามันมีบ่นะครับผมคือผมเว้าเนี่ย ในโทรศัพท์ที่ซื้อให้พ่อให้แม่นี่มันมีแอปเงินกู้นอกระบบไหมนี่ให้ไปเบิ่งนะครับผมไปดูนะครับผมอ่ะอันนี้ก็ นั่นไว้นะครับผมสำหรับช่องของเคนตะ Channel นะครับ